ข่าวสารเกี่ยวกับการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หัวข้อ topic วันนี้นะ ยันนะครับ แจกเงินสดนะครับ หนึ่งหมื่น บาทกับกลุ่มเปราะบางแน่นอนนะครับ มีแน่นอนนะ แล้วก็ขอให้มั่นใจในส่วนของนายก วันนี้นะครับ เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ คุณแพทองธารชินวัตรนะครับ นายกรัฐมนตรีได้มีการเดินเข้ามาทาง เดินเข้าอาคารชินวัตรสามนะครับ ด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม แล้วก็สื่อก็เข้าไปสัมภาษณ์นะครับ เข้าไปสัมภาษณ์รายละเอียดต่างๆ แล้วก็หนึ่งในรายละเอียดนั้นนะครับ ก็คือนโยบาย Digital Wallet นะครับ ซึ่งเป็นนโยบายนโยบายเรือธงหรือนโยบายหลักของตัวรัฐบาลนะครับ โดยมีการสัมภาษณ์นะว่ายังไปต่อไหมนะครับ ทางคุณแพทองธารนะครับ นายกรัฐมนตรี ก็มีการกล่าวว่าในคอนเซปต์ยังมีอยู่แน่นอนนะครับ เพียงแต่ปรับรูปแบบอย่างที่เราบอก Digital Wallet มีแผนที่จะจ่ายเป็นเงินสดด้วยอ่าคอมเมนต์ตรงนี้นะ เงินสดด้วย อะไรด้วยนะครับ แล้วมาดูว่าจะมีการแก้ไขรายละเอียดก็มีนะ แต่แน่นอนว่าต้องแก้ไขในส่วนนั้นนะครับ แล้วเขาแล้วก็มีผู้สื่อข่าวก็ถามอีกว่านะครับ คุณวิสุทธ์นะ ชัยยนรุณนะครับ ประธานสสพรรคเพื่อไทยเนี่ย มีการให้สัมภาษณ์ว่าเงิน Digital Wallet หลังจากจ่ายให้เป็นเงินสดให้กลุ่มเปราะบางนะครับ ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบเป็นเงินสดเช่นเดียวกันใช่หรือไม่ และมีการแบ่งจ่ายตามงบประมาณใช่หรือไม่ ทางนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็มีการกล่าวยอมรับว่าใช่อย่างนั้นเลยค่ะนะครับ แต่ขอรายละเอียดให้ชัดเจนก่อนนะ เพราะถ้าพูดไปแล้วเปลี่ยนก็จะหาว่าพูดไม่ตรง เราเราต้องทำการบ้านกันก่อน โอเคนะครับ จากประเด็นนี้นะ จากประเด็นนี้ก็เป็นการย้ำชัดว่ามีการแจกเป็นเงินสดนะครับ กับบางกลุ่มอาจจะเป็นวงเล็บกลุ่มเปราะบางนะครับ มีแน่นอนนะ ส่วนกลุ่มคนทั่วไปนะ จะแจกเป็นรูปแบบดิจิทัลเหมือนเดิมหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับรายละเอียด แต่รายละเอียดมีการปรับแน่นะครับ ปรับรายละเอียดของ Digital Wallet แน่นอนนะครับ นะ เพราะนั้นอันเนี้ยเป็นการ กล่าวแล้วนะ อย่างน้อยๆกล่าวมาว่าไอ้เรื่องแจกเงินเนี่ยมันมีแจกแน่นอนล่ะ แต่รายละเอียดของการแจกจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูรายละเอียดอีกทีหนึ่ง เพราะนั้น นะครับ ผมก็การันตี ได้อย่างหนึ่งนะจากข้อมูลนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลเลยนะ นะครับ เราก็ติดตามข่าวสารข้อมูลนี่แหละนะครับ ว่า การันตีได้อย่างหนึ่งว่า มีการแจกเงินดิจิทัลหมื่นบาทแน่นอน คราวนี้ทุกๆท่านจะทำไงล่ะ ณ ตอนนี้ทุกๆท่านนะครับ ที่มีคุณสมบัติตามนะตามเงื่อนไขของ Digital Wallet เดิมเนี่ย ให้ไปทำการนะครับลงทะเบียน นะครับผ่านแอปทางรัฐนะครับ เพื่อยืนยันสิทธิ์ว่าเราต้องการรับ Digital Wallet นะครับไปทำการลงทะเบียนเอาไว้ก่อนนะ ไม่ว่าจะเกิด อะไรขึ้นเนี่ยนะครับไปลงทะเบียนเก็บเอาไว้ก่อนนะครับ อย่างน้อยๆเป็นการ pay safe แล้วเดี๋ยวพอมีการประกาศนะครับ ปรับเปลี่ยนเงื่อนไขตัว Digital Wallet นะครับ อย่างเป็นทางการซึ่งคาดว่านะภายใน สิบห้า กันยายน คาดนะ ผมคาดว่า สิบห้า กันยายนเนี่ย หลังจากที่ทางนายกตั้งครม.เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีข้อมูลแวววี่แววมานะ เพราะว่าด้วยความที่งบประมาณที่มีการเบิกเพิ่มเติมมาเนี่ยนะครับ มันจำเป็นจะต้องใช้ภายในเดือนกันยายนเนี้ยนะครับ มันก็ต้องมีการเร่งรัดละนะครับ ว่าจะแจกยังไงจะอะไรยังไงนะครับ จะแจกผ่านอะไร ผ่านพร้อมเพย์ไหมผ่านเป๋าตังหรือเปล่าหรือผ่านอะไร คือมันมีความเป็นไปได้นะครับ อยู่หลายทางนะครับ เท่าที่เท่าเท่าที่อ่านข่าวหลายๆแห่งแหล่งมาคือหนึ่งอาจจะผ่านพร้อมเพย์นะสำหรับกลุ่มเปราะบาง หรืออาจจะผ่านเป๋าตังเพราะว่าเป๋าตังเนี่ยเราชินกันแล้ว เมื่อก่อนเราใช้เป๋าตังในการรับเงินไม่ว่าจะเป็นชัยชนะเงินคนละครึ่งต่างๆนะครับ เงินอะไรต่างๆผ่านแอปเป๋าตังเพราะนั้นทุกคนน่าจะมีแอปเป๋าตังไว้แล้วล่ะนะหรือมีการลงทะเบียนไว้แล้วล่ะ นะครับ ก็อาจจะเป็นผ่านแอปเป๋าตังด้วยอ่าผ่านทางอาจผ่านพร้อมเพย์ด้วยแล้วแต่นะ อันนี้รอเคาะก่อน รอเคาะก่อนนะครับ อ่ะก็หวังว่าทุกคนนะครับที่ ต้องการเงินตัวนี้เพื่อไปใช้ในการดำรงชีวิตนะครับดำใช้ในการจับจ่ายใช้สอยนะครับ เพื่อ ผ่านวิกฤตของเศรษฐกิจที่ช่วงนี้ก็ ค่อนข้างชะงักงันนะครับ จะได้ผ่านไปได้ แล้วก็หวังว่าโครงการนี้จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ดังนะครับ ดังที่รัฐบาลนะครับ ได้คาดการเอาไว้แล้วกันนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ขอแชร์ความรู้ของธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อเตือนภัยทุกท่านกันก่อนนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ หนึ่ง ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่นแอป Apple Store นะครับ Google Play Store นะครับ และหมั่นอัปเดตระบบปฏิบัติการ และแอป Mobile Banking ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเสมอนะครับ แล้วก็ สอง ไม่ดัดแปลงระบบปฏิบัติการมือถือเด็ดขาด หรือไม่ว่าจะเป็น Jailbreak นะครับ รูต่างๆนะครับ แล้วก็ สาม ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานอย่าปล่อยค้างเอาไว้นะครับ สาม นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก เอส เอ็ม เอส ที่ต้องสงสัยนะที่ส่งมา เพราะอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะครับ ส่งมาหลอกล่อ แล้วก็อ้างตัวเองว่าเป็นธนาคาร อย่างนู้นอย่างนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับ สี่นะครับเอ่อห้านะครับทำรายการธุรกรรมด้วยตนเองนะครับไม่ส่งมือถือหรือให้ข้อมูลสำคัญแก่คนไม่น่าไว้วางใจนะครับให้ช่วยทำรายการให้เพราะนั้นต้องระมัดระวังถ้าต้องการจะให้ใครทำรายการให้ต้องเป็นญาติจริงๆนะครับคนที่เราสนิทมากจริงๆนะครับ หกนะครับไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินเด็ดขาดเพราะอาจจะเป็นพวกที่คอยดักจับข้อมูลนะครับ เจ็ดนะครับตั้งรหัสผ่านให้เดายากนะครับและเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นระยะเช่นทุกๆสามเดือนนะครับและใครนะที่มีผู้ใหญ่ผู้สูงอายุภายในบ้านก็สามารถที่จะใช้โมบายแบงกิ้งได้ถูกต้องและปลอดภัยต้องให้คำแนะนำกับผู้สูงอายุด้วยนะ บัญชีม้าซิมม้าเปิดขายให้เช่าให้ยืมโฆษณาโทษหนักมากเพราะนั้นระมัดระวังเลยนะครับใครที่ไปให้คนอื่นเช่านะครับหรือให้คนอื่นยืม บัญชีออมทรัพย์ในการรับโอนเงินนะเขาอาจจะเอาไปทำไม่ดีไม่ร้ายแล้วก็ไปทำไม่ดีนะทำให้มีปัญหาในภายหลังเพราะนั้นระมัดระวังนะโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุกสามปีหรือปรับ สามแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณานะครับเพื่อให้มีการซื้อการขายให้เช่าให้ยืมนะครับจำคุก สองถึงห้า ปีหรือปรับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับระมัดระวังกันด้วยนะครับ ข้อมูลส่วนตัวไม่ชัวร์อย่าให้ใครเด็ดขาดเพราะอาจจะถูกนำไปใช้ทำในเรื่องผิดกฎหมายได้นะครับเพราะนั้นให้ข้อมูลเท่าที่จำเป็นหากรู้ตัวตนชัดเจนว่าใครขอเช่นข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนวันเดือนปีเกิดเลขบัญชีธนาคารข้อมูลบัตรเครดิตนะครับบัตรเดบิตต่างๆเพราะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะครับแล้วก็ห้ามให้เด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆเช่นรหัสผ่านอันนี้ไม่ควรให้ โอ ที พี ไม่ควรให้รหัส เอ ที เอ็ม ห้ามให้เด็ดขาดนะครับใครสงสัยใดๆก็สามารถที่จะติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเพื่อสอบถามรายละเอียดได้นะครับผ่าน หนึ่งสองหนึ่งสาม